ตุ่มได้เลยนี่ ขามให้ได้ขามได้ป่ะ
บ่บุญ
<laughs> นี่
อ๋อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มาละ
อืมนี่ซำนี้พอดีเพราะว่า ปูมาใช่เนาะ เออ อืมโอ้คือแตกแท้นี่เนาะยังงับเข้าอีกก่อนจักหน่อย เอาพี่น้องเด้อเนาะอยู่ตลาดเซโน สวรรค์เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ พบพ้อกันก็เป็นเวลาเก้าโมงสิเข้าสิบโมงแล้วพี่น้องเอ้ยอืมกะเกียมพี่น้องเนาะกันนี่แหละ เดินข้ามอ่าสิเข้ามาตลาดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาตามคำสัญญาของอ้าย อ่าสายันสัญญาสายสว่าง อ่าบ่เชิงสัญญาให้เพิ่นมื้อนั้นแหละพี่น้องว่าสิ หา อ่าแนวเกี่ยวกับจิตใจเนาะก็สิเว้าก็สองแผ่นดินพี่น้องเอ้ยก็คือธงชาติลาวเฮานี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ซินูนี่สิมีหรือบ่ อ่าบ่เชียงก็บ่เคยถามจักเทื่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวสิถามทางร้านค้า อ่าแลกเงินตรานี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่มเติมก็สำหรับทางอัปเดตแม่น้องสมใจนี่ก็ ตั้งแต่เฮานำตัวเพิ่นส่งไปก็ถือว่าสี่มื้อสามคืนแล้วบ่จักเนาะ อ่าสี่มื้อสามคืนอาการนี่ก็ยังบ่ทันได้อ่าระบุว่าสิแพทย์เพิ่นสิยังจั่งใดนะพี่น้องเอ้ย เนาะแต่บ่เชียงในตอนนี้อยากรู้แค่ว่า <coughs> ถ้าแพทย์เพิ่นบอกนี่ อ่าแผลเรายุบลงบ่หรือว่าบ่ยุบจังซี่นะพี่น้องแค่สองอย่างแค่นั้นเองเนาะ อ่าอยากรู้ว่ามันก็นอนหลายมื้อหลายคืนแล้วนะพี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่าพุ่นแหละบ่เสียงข้ามไปกับทางว่าบุญแล้วสิ อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะที่มาที่ไปพี่น้องเดี๋ยวจังพูดคุยนำกันเนาะแต่ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ามาถามเบิ่งทาง อ่าห้านดีก่อนบัดนี้เนาะเป็นจั่งใด
เลย
อ่ามากับบ่บุญพี่น้องเอ้ยคือเก่า
เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยวัดสกูสู่คน พบพ่อพบเจอกันอีกแล้วสองบ่าวพร้อมเพรียงเพียงหน้า ขาแม่น้ำโขงนำกันเหมือนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าคือเดิม
คือเก่าเนาะ อ่ามีหรือว่าแนวพายเรือนะ
ยังอยู่แล้วสีผ้ายังบ่มีอยู่
ฮะ
มีแต่ผ้ากระเป๋าอยู่แล้วไป
มีแต่พายกระเป๋านี่เนาะคันบ่มีสีพายนี่ไปบ่ได้เดะ
เลย ไปบ่ได้แล้ว
ไปแต่เรือนี่ก็บ่ได้เดะ
ยังคอยังคอเกาะติดรถมันไปนำอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเนาะตอนเช้าๆวันนี้พี่น้องเอ้ยก็
<laughs>
อ่ากำลังจะเกียมบ่เสียงกันเนาะแล้วก็ทางบ่บุญก็ อ่าได้เข้ามาเอาเงินเนาะที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากมาเป็นค่ารถค่ารางว่าซั่นเนาะอ่าเป็นจำนวนสองพันเนาะอ่าเพิ่นได้ฝากมาก็
โอ้ยมาก่อน
ฝากบอกบ่าวเสียงกันเด้อว่าซั่นทั้งพ่อใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศแล้วก็ทางพี่ใจดีอยู่ทางประเทศไทยเนาะ
เนาะ
เออเป็นน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ยให้ อาบุญกับบ่าวเสียงเพื่อค่ารถค่าร่างค่าอยู่ค่ากิน ที่ว่า ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่มุกดาหารนั่นแหละไปหาแม่น้องสมใจพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อทั้งพี่ใจดีเนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามแล้วก็ทั้งพ่อใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าให้เงินนะ ค่าเดินทาง
ค่าเดินทาง
สองบ่าว เพียงหน้ากันไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อที่คิดเห็นลูกๆสองคนเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก่อนอื่นก็เจ้าสิมาซื้อหยังก็
อ่าว่าสิมาถามทางบ่ได้แม่นมามาเอาเงินเอาหยังดอกบ่ได้มาแลกหยังดอกสิมาถามเกี่ยวกับจิตใจเนี่ย
บ่ อืม โดย
อ่าธงชาติ
แม่นบ่
ถามเพิ่นบ่
โอเคถามเพิ่นนำกันเนาะ เป็นไดเมื่อคืนนี่ม่วนบ่
เอาสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
<coughs> โอ้ยขอมา
ว่าเมื่อคืนมันไปเที่ยวงานพี่น้องเอ้ยก็ร่วมกันเมื่อกี้ว่า อ่านอนดึกแน่ว่าซั่นเมื่อกี้มันจะเลออยู่เพิ่นว่าเนาะ
อื
บุญกองเขา
ม
บนกองข้าว
บุญกองข้าวบุญเดือนสามเลยเนาะ
โดย
ออกไม้สามค่ำใกล้แล้วเด้นี่
อ่า
เอ
แม่นๆๆใช้คือว่าอยากถามว่าบ่เชียงได้ธงชาติบ่
อ แม่นมีอยู่บ่เนาะ
เพิ่นขายเท่าใดอยู่บ่
ธงชาติลาว
ธงชาติลาวเขาได้บอก
แม่น
โดย
โดยเห็นเขาเจ้าซื้อ อั่น ขายอยู่ อั่น ร้านกองบุญน่ะ
อื
ฮ้านกองบุญ
มทางเขามาบ่
ร้านขายกองบุญทางเข้ามา
โดยๆๆๆ
อันอยู่
บ่ทางในก็มีทางนอกก็มีแม่น
ทางในนี่ก็มีแล้วว่าบ่ โอ
ทางนอก้ก็มี
ไปเบิ่งข้างในนี่เป็นหยังซะ
โดยๆๆ
นี่ทางนี้ใกล้
ทางนี้ใกล้กว่าเนาะ
แม่นทางนี้ก็ได้
โดย เอาก็ถือโอกาสนี้บ่วนก็สิได้ มอบเงินให้ทางบ่เชียงนำเลยซะเนาะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายข้ามไปนี่ต้องใช้จ่ายเงินใดค่ารถค่าลาง
โอ้ตัวนี้แหละสำคัญมาบุญเอ้ย
อ่าบ่าวไปขอขึ้นรถนำบ่าวสายัณสัญญาเอ้ยบ่าวสายัณใจสว่างบ่ได้เดะเนาะ
โอ้
เพิ่นก็
ก็ ค่าเสียเวลาแล้วเนาะ
เพิ่นก็แล้วแต่ปัจจัยเพิ่นว่าเนาะเราก็บ่มีปัจจัยเพิ่นก็บ่ไว้ขี่รถนำได้เนาะ
<laughs> แม่น
โดยๆเอาซะก็มีทั้งสองท่านเด้อทั้งบ่เชียง อ่าฝากมาเนาะ พ่อใจดีจากต่างประเทศเนาะแล้วก็ อ่าพี่ใจดีจากฝั่งไทยโอนมาให้บ่เมื่อคืนนี้เนาะให้แบ่งกันกับบ่าวเชียงเด้อว่าซั่นเนาะ สองคนรวมกันก็ถืออยู่ สองพันสี่ร้อย บาทเด้อบ่าวเชียงเด้
โอ้โดยโดย
อเนาะ อ่าให้
เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ทางน้องเพิ่นจับให้ก็ได้เนาะเป็นมือกล้องใส่เลยซะซะ
โดย
<laughs> โดยเนาะ
เอาเนาะ
แม่น สองท่านพ่อใจดีจากต่างประเทศแล้วก็ พี่
อ่ากับ
พี่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย
พี่ใจดีเนาะ
ให้ค่าเดินทาง โดยมอบให้บ่าวเชียงเลยเนาะ
โดยโดยอ่ะสาธุเนาะ
โดยเพื่อค่าอยู่ค่ากินค่าข้าวกับน้ำ อ่าสองคนแล้วก็เพื่อไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้น้อง อ่าสมใจนำแหน่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาก็เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ่าพ่อใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศแล้วก็ทางเอื้อย
โดย โดย พระพี่ใจดี
อ่าพี่ใจดีเนาะก็เพิ่นให้ออกชื่อประสงค์บ่
โดย บ่บ่
อ่าบ่ให้ออกเนาะ
แต่ว่าโดยพอใจดีให้กับพี่ใจดีวัฒนะ
โดย โดยอันจั่งใดก็สาธุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เด้อเนาะอ่าเป็นปัจจัยนี้ก็เนาะอ่าการใช้จ่ายในการเดินทาง
<chuckles> โดย
แล้วก็ตามมาด้วยก็การกินการอยู่ก็มีแต่สองอย่าง
โดย
เนาะ
โดย
อ่าจั่งใดก็ขอให้อ่าครอบครัวสองท่านผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อเนาะธุรกิจการงานก็ขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อสุขกายสบายใจเนาะ
โดย สาธุ
สาธุเนาะเอาก็ดีแล้วบัดนี้เนาะก็สิได้เงินจำนวนนี้แหละพี่น้อย อ่าการใช้จ่ายเดินทาง อันสิว่าก็อ่าคือบ่แซงบ่คือได้อ่ามีแต่เรือแต่บ่มีไฟมันก็ไปบ่ได้
แม่น
ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเนาะ
แม่น
อ่าก็สิได้ซื้อแนวอยู่แนวกินไปฝากทางน้องๆคือเก่าหั้นแหละพี่น้อยเงินจำนวนนี้ก็
แม่น ค่ารถค่าลางพี่น้องเอ้ย
ค่าราง เนาะ โดยอ่ะขอบมุกขอบใจทั้งหมู่บุญนำเด้อเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะพี่น้องเอาบุญนำกัน
โดย โดย
มีแต่ว่าพุ่นละพี่น้องไอ้รุ่นติดตามมึงบันอยู่นำกันเบิดมือเบิดเว้น มุกดาหารบัดนี้พี่น้อย
โดย
เบิ่งนำกันว่าสินอนหรือว่าบ่นอน คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะถ้าเพิ่มเติมจังใดก็เดี๋ยวแจ้งแจ้งพี่แจ้งน้องท้ายคลิป ก่อนจะเดินทางท้ายคลิปมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ
โดย
โอ้ยไปแต่ตอนนี้เฮาไปเบิ่ง
ไป หาซื้อเครื่องก่อนเนาะ
เครื่องธงชาติในทางอ้ายสายันเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้
เพิ่นอยากได้ธงชาติพี่น้องเอ้ย
ได้สัญญาไว้กับเราเลยได้เรามันยังซื้อสายันซ้ำบัดนี้
แม่น
อ่าเกี่ยวกับอ่าสักยันต์สักอย่างซ้ำเนาะเกี่ยวกับในทางอ่านับถือแบบซี่ซ้ำพี่น้องเอ้ยอืม
โดย
ไปซะเนาะ
ไปซะเนาะ ขอบใจทางแม่ค้าเพิ่นหลายๆสั่นๆเซ็นๆอยู่แล้วก็เนาะ
โอ้ยขอบใจเด้อทางแม่ค้า อืม
<laughs> อ่านอนบ่พออยู่เสียง
<laughs>
<laughs> ไปแล้วจะเด้อขอบใจหลายเด้อโดยไปซะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเนาะ ป้าบาบุญงานไรบาดนี่พุ่นละ
จังว่า ทางคุณบ่
ทางในพุ่นบ่เนาะ อ๋อ
ไปซะ
ไปนี่ โอ้เราค่อยเข้าไปนี่ขอย่านเพิ่นให้ซื้อรถถีบ
บ่
ออกไปเถอะเวิร์กมื้อเชื่อก็เด้อ
<laughs>
ซื้อรถถีบซอยแน่หนึ่ง
แค่นี้สิมีอยู่เนาะ
โน่น
มาเบิ่งก่อนซะพี่น้องเอ้ย
ไปเนาะ
อ๋อ ซื้อแต่อย่างเดียวบ่เพิ่นบอกน่ะ เอาเชียง
ก็มีแต่ธงชาตินี่นะแต่ว่าสิเอาขนาด อ่าพอดีขนาดกลาง
ขนาดกลางบ่
อืม
ฮะ อ๋อซื้อหยัง
โอ้ซื้อรถจักร
ซื้อมอเตอร์ไซค์บ่
<laughs>
อ๋อสีชมพูงามส่ำเนาะ
บ่
เรื่องต้องอยู่อันนี้
มื้อนี้บ่ได้เอาหยังเด้อมื้อนี้ อ่าแวะชมเบิ่งมื้อนี้อ่าแวะชมให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะ
เลย
อ๋องามแท้นี่มีตุ๊กตาบาร์บี้นำบัดนี้ หมูหมูหมู
แถมบ่นี่
หมูหยอดเงิน
<laughs>
อ๋อเนาะ
อืม
เอาเนาะก็เป็นร้าน
มีคันงามมื้อหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นอยากซื้อให้ทางอ่าเด็กน้อยเพิ่นเนาะ
อืม โดย ในไอ้ราคานี่ซำนี้ขนาดอะไรแล้ว ขออนุญาตถามหน่อยอันคันนี่ครับนี่ พันปลาย
พันปลายเนาะ
พันปลายนี่ปลายเท่าไหร่เนาะ พันแปด ราคาช่วงนี้พันแปด อื
อืม
ม
คือว่าบ่แพงปานใดเนาะ
โดยก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อตามที่เราต้องการเนาะ
โดย
อืมโดย
เอออืมบ่จักบ่เสี่ยงขายเครื่องบุญ
โดย
โดยขออนุญาตถามแหน่อยู่ร้านมีขายธงชาติอยู่บ่ธงชาติลาวมีอยู่บ่
อืม
มี
เออ
อืมนะสบายดีเด้
มีจักขนาด
อแม่ค้าเด้
<laughs> สบายดี
อ
เดียวได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
โดย
ตัวกลางบ่มีบ่
เจ้าอยากได้ตัวตัวกลางบ่
อยากได้ขนาดกลาง
โดย
ตัวกลาง เดี๋ยวอยากได้เดี๋ยวนี้เลยบ่
โดย
โดย
เดี๋ยวเราสิไปถาม
สิเอาไปฝากผู้ใดมุกดาหารพุ่นใด
โด
<laughs>
ย
โดยจะได้เบิ่งให้แหน่เด้อ
โดย
โดย
อืม
ได้หลายบ่
<laughs> นำ
เอาอันเดียวก็พอแล้วเนาะ
บ่
อันหนึ่งบ่
เอาอันหนึ่งก็พอ
โดย
โดยเดี๋ยวเราไปถามให้
โดยเอาอันเดียวนี่ก็ถือว่าโอ้ทางจิตใจนี่เพื่อแพร่หลายเลย
โดย อา แม่น
คือแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยโอเชนก็คิดเห็นอยู่อ่าอยากให้อ้ายเพิ่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เนาะคือเราเห็นกันแหละ
แม่น
ฝั่งหนึ่งก็เป็นธงชาติไทยอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นธงชาติลาวแหละเพื่อพี่น้องเราข้ามไปแล้วเพิ่นเห็นธงชาติลาวจั่งซี้ก็สิได้ใช้บริการเรา
โดย โดยแม่น
อ่าถือว่าบ่เชียงก็สิเอาเราก็บ่ฮู้ว่าสิช่วยเพิ่นได้จั่งใดเนาะเอาแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยเอาสิช่วยทางจิตใจ
โดย แม่นเพิ่นมักว่าซั่นพี่น้องเนาะ
อ่าทางอ้าย อืม
คือว่าหายากอยู่แหล้วเนาะ
โอ้บ่มีเดะ
<laughs> โดย
อ่าบ่มีเดะพี่น้อง
เพราะว่าเห็นธงเพิ่นน่ะสองข้างเนาะติดกันทั้งทั้งหม้องก้นรถหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้างหนึ่งธงชาติลาวสิน้อยเพิ่นอยากได้มันอ่าส่ำกันว่าซั่นเนาะ
แม่น โดย
โดยเพิ่นหาซื้อบ่ได้
เนาะป๊าโธ่เอาเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเครื่องอ่าเฮ็ดบุญเนาะ
เครื่องบุญ โดย
อ่าสร้างบุญสร้างทานอ่ามีครบเบิดเลยแบบใด
อา อืม
อืม
มี เอฟ ซี เพิ่นอ่าผู้ฝากเงินมาแหละทางบ่เชียงเอ้ยเนาะที่ใจดีจากฝั่งไทยเพิ่นว่าโอ้ยบ่เชียงนี่เคยบวชมาบ่วะคือเห็นเพิ่นเว้าว่าปัจจัยปัจจัยว่าซั่นเนาะอา
โดย อืม โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คันเว้าแล้วก็อยากย่างเข้ามาพี่รู้เดะคันเว้าจั่งซี้ก็
โดย
ก็ก่อนอื่นพี่น้องเนาะอ่าแจ้งพี่แจ้งน้องแจ้ง เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อว่าหายข้องใจอ่าปัจจัยนี่ก็คือเกี่ยวกับในทางพุทธศาสนาเรา
โดย
คำเรียกว่าปัจจัยนี่คือแบบว่าอ่าพระหรือว่ายะครูเพิ่นเรียกใช้ถ้าพระยะครูเรียกว่าเงินจั่งซี้มันมันบ่อ่าสมมาปานใดเนาะตามที่ผู้เชียงเคยบวชมาพี่น้องผู้เชียงเคยบวชเรียนอยู่อ่าอยู่ไทยอยู่มหาสารคามสามปีกับสามเดือนหรือว่าเคยศึกษาในพระพุทธศาสนานี่ก็อ่าหนักพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเงินนี่จะฮ้องทางในทางปัจจัยปัจจัยนำถวายถวายให้วัดนั่นวัดนี้เนาะแต่ถ้าญาติโยมพี่น้องเฮาจั่งซี้เพิ่นฮ้องเงินนั่นได้
โดย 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 โดย
นะพี่น้องแต่ว่าในในคำศัพท์ได้พี่น้องคำศัพท์ที่แท้ๆจริงนี่น่ะเพิ่นบ่ให้เอิ้นเงินอ่าพระหรือว่ายะครูเป็นจัวเป็นแนนนี่แหละเป็นในห้องปัจจัยปัจจัยห้าสิบพันหรือว่าสามพัน
อืม
สิบพันประมาณนี้นะว่าบุญ
โดยถ้าว่าญาติโยมเราทั่วไปก็น้ำจิตน้ำใจเนาะ
อืม แม่น
ประมาณนี้ก็ได้เนาะ
อ่า
โดย
ก็ประมาณนี้แหละเนาะก็
เพิ่นก็เลยอยากโอ้เพิ่นว่าบ่าวบุญว่ะ บ่าวเชียงเพิ่นเพิ่นเคยบวชมาบ่เคยเห็นเพิ่นบอกว่าปัจจัยปัจจัยอยู่ <laughs>
แม่นพี่น้องเอ้ยอ่าปัจจัยก็คือจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อา
มีแต่ตัวใหญ่
ป๊าตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ขนาดใดครับ
เป็นไง
ตัวนี้ส่ำนี้
ป๊าบ่บุญ
อ๋อ ตุ้มได้เลยนี่ข้ามเฮ็ดได้ข้ามเลยบ่ <laughs>
ครั้งแรกแล้ว
โดยอ้องามๆๆ
มีแต่ขนาดเดียว
อืม
เป็นจั่งใดซะบัดนี้เนาะ
มาแล้วบาด
ร้านร้านอื่นมีอยู่บ่เนาะ
ก็บ่รู้ลองมาเสี่ยงลงไปถามเบิ่ง
อืมอันร้านนอกนี่ก็ร้านเดียวกันบ่
แม่น ร้านเดียวกัน
บ่มีบ่นั่นก็
มีแต่ขนาดนี้
โอ
อื้ ม
ยเนาะอยู่ไสซะบ่บุญ
ร้านนอกที่ทางทางเข้ามาน่ะบ่
แม่น
เป็นร้านเดียวกัน
เอออันเดียวกัน
ใหญ่จั่งซี้เราไปใช้ก็บ่คือเด้อเนาะ
มันก็เพิงเบิ่งเพิงเบิ่งแหล้ว
ใหญ่โพดมันช้ำฮอดเคารพธงชาติอยู่ในโรงเรียนพู้นแหละนี่โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีก็ซื้อไปให้เลาแล้วเป็นหยังซะ
ฮะมันใหญ่เลยหรือบ่
ใหญ่เรารู้แล้วเพิงเบิ่งเพิงเบิ่งมาโลด
บ่
<laughs>
มันก็บ่เข้ากันแล้วบ่เนาะเจ้าก็
เลย
ไปเสื้อรถบ่หรือว่าแนวใด
อ่าไปฝากทาง เอฟ ซี
อ๋อ
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ธงชาติลาวไว้มัดในรถอ่า
ตุกๆ
สามล้ออ่าแบบ
โดย
พาหนะเพิ่น
แม่น
ขับเคลื่อนแต่ว่ามันมันรู้สึกใหญ่โพดเนาะ
แม่นใหญ่โพด้
โอ
ย้านเราเอ่อใส่แล้วมันบ่คักหั้นแหล้วเนาะมันใหญ่โพดเนาะ
เป็น มันใหญ่โพดใดบ่บุญเด้อ
ย้านมันเพิงเบิ่งเพิงเบิ่งโพด
มันเบิ่งเบิ่งมันซ้ำนั่นพู้นบ่
<chuckles>
เนาะลองไปเบิ่งหาเบิ่งอีกร้านอื่นเนาะ
โดย
โดย
เนาะลองเบิ่งหาอีกร้านอื่นพี่น้องเอ้ยคันบ่มีก็แม่นว่าเราลงไปแถวแถวหลักแปดก็ได้เนาะ
แม่น โดย
เลาะไปพุ่นก็ได้นี่มันใหญ่เกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มันก็บ่คักปานใดแหล้วเอาพอดีปานกลางนะก็ได้เนาะ
อยู่สวรรค์น่าจะมีอยู่
โดย
อยู่สวรรค์
อืมอ่ะขอบใจเด้อเอาไว้รอบหน้ารอบในอ่าจะทำบุญก็สิมาเอานำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยล่าสุดนี่ก็ทำบุญสร้างอ่าขึ้นบ้านก็มาเอานำเพิ่นอ่าเพิ่มเติมมาเป็นพวกธูปพวกเทียนหยังนะพี่น้อง
โดยโดย ขอบใจคือกัน โดย
โดย
อืมโดยอ่ะขอบใจเด้อน้องเด้อโดยอ่ะ
พอดีแหล้วมื้อหน้าบุญสิเฮ็ดอ่าสังฆทานเรือนคือเรือนเจ้านี่สิมาอุดหนุนเพิ่นอยู่นี่แหล้วซั้นเนาะ
อืมมีครบไปเลยน่ะอันนี้ก็
อืมเครื่องทำบุญทำทานเนาะ
อ่าขึ้นอยู่กับอ่าจิตศรัทธาเราเองนี่แหละ
โดย
ว่าสิเฮ็ดแบบเรียบง่ายหรือว่าอ่าแบบบ่ง่ายเนาะถ้าเรียบง่ายก็คือเรือนบ่เสียงนั่นแหละ
โดย โดย
อ่าคือเรือนบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเรียบง่ายดีแล้วก็จบไปด้วยดี
อืม โดยโดย
อืมไปซะเนาะเดิน
อาจ้าโอเคเด้อซั้นเด้อขอบใจหลายเด้อ
เดินทางเด้อเด้อขอบใจเจ้า
โดย
เนาะ
โดยขอถามแหน่อยู่ร้านมีขายธงชาติลาวแบบขนาดน้อยบ่
ป๊าเหลืองอำลามหมดเลยอันนี้เนาะ
ธงชาติลาวเป็นแพบ่หรือเป็นยาง
โดย เป็นแพ
อ่า
เป็น
เอาขนาดกลาง
ผ่ากลาง
บ่มีเป็นแผ่น่าจะมีเป็นของไทยที่แบบประมาณ
เป็น
อืม
ซาวเซน
ใช้มีอยู่บ่
ประมาณนั้น
โดยขอเบิ่งหน่อยเอ้ย
<laughs>
ป๊าเดืองอำลามมาเลยเนาะร้านเพิ่นพี่น้อย
โดย หาดใหญ่เนาะหาดเรา
ถือว่าร้านใหญ่นี่ อื้อธูปเทียน
อืม
ไทยนี่เนาะ อืม อันนี้เพิ่นฮ้อง เจ้า
ผ้าซิ่น
บ่แม่น
ผ้าซิ่นบ่แม่นบ่
อยู่บ้านเราเพิ่นฮ้องสายสิญจน์
ของฝ่ายมงคล
แต่ว่าแต่ว่าตามหลักในแท้ๆในทางศาสนาเพิ่นฮ้องว่าสายมงคล
สายมงคลบ่
อ่าสายมงคลเวลาพระ
อืม
สวดอ่าเกี่ยวกับ อ่าสวดมนต์สวดหยัง
โดย
สิใช้ตัวนี้แหละจับนุบมือใส่มือ
เพิ่นบ่คือกันเนาะ
แม่น
ข้อยว่าสายสิญจน์อย่างเดียวแล้วก็ <laughs>
<laughs> สายสิญจน์นี่คือสายผูกแขนผูกหยัง
โดย
เดี๋ยวหาก่อนเด้อจักสิอยู่ทวีปใดล่ะ
โดย
โดย
บาดนี้
<laughs>
เอาเนาะอ้าโธ่
อืมพักผ่อน
อืม โอ้พักผ่อนนี่คือ
พักผ่อนอย่างเนาะ
เป็นอย่างว่าบ่บุญ
แม่น
เป็นอย่างนี่ใช้งานได้หลายเทื่อเด้นี่เนาะ
โอ้หลายเทื่อหลายปีพู้นแหล้วนี่
อืมอยากได้แบบพักผ่อนคือพญานาคอะเนาะ
<laughs> อืม
ป๊อผู้ตัวใหม่ผู้ยังใหญ่คักอะ
เนาะ โอ้
อ๋อโธ่อืม นี่
อำลาบหน่อยติ
อันนี้เจ้าว่าเพิ่นฮ้องหยังบ่บุญนี่
อันนี้บ่ แล้วเด้อข้อย
ฮะ
ข้อยบ่กล้าเว้าแล้ว ข้อยบ่จัก
<laughs> อันนี้ได้
นะฮะ ตาลปัตร
ตาลปัตรบ่
ตาลปัตร
ตาลปัตร
อ่าตาลปัตรนี่ก็คล้ายๆว่าเวลาเพิ่น
นี่บ่
อ่าใช้ข้างขวาอย่างเดียวได้
ข้างขวาอย่างเดียวบ่
แม่นข้างขวา
จับนี่บ่ได้เนาะ
ข้างซ้ายนี่บ่ได้ ผมแม่นผิดแล้วฮะ หมุนๆมาอีกลายหนึ่งเอาข้างหน้ามาเออสิแหละประมาณนี้แหละ
เออ
อ่านั่งแล้ว
เออ
อืมจะอยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ
อ่าตรวจน้ำเด้
โดยโดยโดย
อ่าตรวจน้ำยะถา สัพพี
ฟ้า
เนาะ
ฟ้า อันนี้เบิ่งมาหา
อืมเอาเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งธงชาติก่อนแล้วแล้วก็สิได้เดินทาง
ตาลปัตร
ตามไปนำกันพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
อ่าโทรหาทางอ้ายเพิ่นมารับอีกบ่
แนวมันแหละ
มันมันก็เพิ่นว่าเรากลับมามันก็นั่นแหละเนาะ
คนก็ไล่แหล้วเนาะ
เพิ่นก็ไล่เพิ่มบ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่ยามเรานั่งไปก็ได้
เอานั่งไปแล้วก็จัง
ไปพ้อเลาอยู่พู้น
พ่ออยู่พุ่นน่ะเนาะโทรนัดอ้ายเพิ่น
โดย
ธงธงชาติน่ะมันอยู่ไส
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอเบิ่งนำกันเนาะ พบสิเจออีกหรือบ่ บ่เห็นกันแม่นว่าไปห้านใหม่แหล้วเนาะ
<laughs>
มาหาคือสิก
ใช้บ่บุญ
นี่
อ๋อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มาละ
อืมนี่ซำนี้พอดีเพราะว่า อ่ามัดใส่ตุกๆเดี๋ยวมันลมพัดเด้
อืมโดย
ใหญ่เกินมันก็บ่คักปานใดเนาะ
ให้เราเผื่อไว้รอดนี่เนาะ
อืม มีจักอันบ่บุญ
หนึ่งสอง
คือสิเบิดเท่านั้น
สามสี่ห้าอัน
สี่ห้าเนาะ
ห้าอัน
อ่ะห้าอันพอดีพี่น้อย
โดย
พอดีบ่นี่
โดยโดย
ศีลศีลห้าพอดีเด้อเนาะ
กินห้าพอดี
อืม
อันเท่าไรก็เอื้อย
อันนี้ฮะสามพัน
ห้าพันกีบ
อันละสามพัน
พอดีหนึ่งแสนกีบพอเชียง
หนึ่งแสนกีบ
เลย
เอาเบิดเลยเนาะ
เอาเบิดเลยโลดเนาะ
เอาเบิดเลยที่
เอาอันธงยางมาใส่ให้แล้วเนาะ
โดยอ่ะ
บ่อันนั้น
อ๋ออันนี้แบบมีขามัดบ่ซี่ก็มีได้บ่บุญนี่น้ำน้องเพิ่น
<laughs> อืม
โอ้นี่นี่นี่ ใช้ลองจับใส่ลองกันเบิ่งอยู่หาบ่บุญ
ของใคร
ขนาดขนาดอยากซ้ำกัน
อ่าคือกันได้นี่เนาะ
คือกัน
เอาเอาแบบล่ามแบบนี้เด้อโดดใส่เห็นไหมเอาอันนึง
<laughs>
มีบ่
โอ้ย
มันอันตอนนั้นมันเป็นอันสิบสองอาเซียน
อืม
ประเทศอาเซียนอะไร
โดยอาเซียน
เออบ่เขาอยากได้ล่ามอันนี้ได้มีบ่
ด้ามมันบ่มีบ่
เขาอยากได้ล่ามนี่ถอดตัวนี้ออกได้บ่
บ่มี
เจ้าเฮ็ดมาสม
<laughs> เออ เคยมาเฉพาะเลยฮะ
โอ้ยมันแตกหมดแล้วนี่เนาะ
อืม เออบ่เป็นหยังให้เพิ่นหาเองก็ได้ทางนั้นเนาะ
ฮะเพิ่นหาเองก็ได้ซะเนาะ
โดย
อืม มันเป็นยางเนาะ
โดย
อืมเลยเลยเอาซะเนาะจ่ายเงินให้ทาง อ่าห้านเพิ่นก่อนใส่ถุง
โดย
อืม อ่ะ อ่ะรับ เป็นแสนหนึ่งพอดีเนาะ อืม เอาใช่แล้วพี่น้องเอ้ย ธงชาติอ้ายสายันเฮา รอรับได้เลยพี่อ่าอีตุกตุกสามล้อ อ่าอย่าเหยียบแห้งได้ได้เนาะ
<laughs> ธงชาติปลิวเลยบ่
ธงชาติสิมันสิลดมันสิเหี่ยหาไม่อีก <laughs> เอาเนาะมีแต่ว่าเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้พบเจอกันครับพุ่นละ
โดย
อ่ามุกดาหารเนาะ
โดย
อัปเดตรับชมเบิ่งนำกันทั้งแม่น้องสมใจพี่น้องเอ้ยก็ถามเบิ่งทั้งน้องๆเพิ่น อ่าผ่านไปหนึ่งคืนเป็นจังใดเนาะ อืมเอาจังใดก็ไปแจ้งเด้อเนาะสุดท้ายท้ายสุดนี้พี่น้องเอ้ยในนามสะพานบุญเนาะ
โดย
อ่าจังใดก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางอ่าพ่อใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศแล้วก็ทางพี่ใจดี
โดย
อ่าอยู่ทางต่างประเทศคือกันเนาะเพิ่นก็มาสื่อประสงค์ออกนาม
โดย
อ่าที่ได้ให้ทางบ่บุญนี่เป็นสะพานบุญมามอบ อ่าเป็นปัจจัยหรือว่านำเงินนี่แหละพี่น้อยเป็นขับเคลื่อนในการเดินทางในครั้งนี้ เนาะจังใดก็ขอให้อ่า ทั้งสองครอบครัวทั้งผู้ใหญ่เด้อให้จงอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ ตลอดและปลอดภัยเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาเนาะบ่เสียงลาพี่และน้อง เอฟ ซี กันไปเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะกับบรรยากาศอยู่ตลาดเซนูเนาะไปมาต่อกันในคลิปหน้า มุกดาหารเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี